สวัสดีครับ สวัสดีครับไร้สาระมาแล้วนะฮะนะครับ วันนี้มาชมพระที่ เขาเรียกอะไร แทบจะไม่ค่อยเห็นในสารระบบ แต่ว่า ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มของลูกศิษย์ทางวัดก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ ก็คือได้รับความนิยมในเขาเรียกในสายตรง ในกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่วัดปากน้ำนะฮะ เป็นคล้ายๆเป็นผงพระผงนี่แหละ พิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์คะแนนนะฮะคล้ายๆพระผงวัดปากน้ำนะฮะแต่ไม่ใช่นะครับผม อันนี้นะฮะก็เป็น เขาเรียกอะไรจะเรียกอะไรดีนะฮะเรียกว่าพระผงของขวัญก็ได้นะครับ หรือพระพิมพ์คะแนนก็ได้นะครับ หรือ พระบัวเข็ม ก็ได้มีดอกบัวพระบัวเข็มหรือพระอุปคุตก็ได้ แล้วแต่จะเรียกนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเรียกเต็มๆก็เป็นพระผงของขวัญนะครับ หรือ เขาเรียกอะไร พระบัวเข็มนะฮะหลวงปู่จ้อย หลวงปู่จ้อย ศรีละเศรษโถผมออกเสียงถูกไหมหลวงปู่จ้อยศรีละเศรษโถ ถ้าออกอ่านผิด ออกเสียงผิดก็ ขออภัยด้วยครับ นะครับ ก็หลวงปู่จ้อยนะครับแห่งเขาเรียกอะไร จังหวัดนครสวรรค์นะครับหลวงปู่จ้อย ศรีละเศรษโถเนี่ยนะฮะ ก็ ลมมาอีกแล้ว <laughs> ลมมาอีกแล้วแป๊บนึงครับผมโอ้พูดถึงพลังงานนี่ลมพัดแรงเลยนะครับ นะฮะหลวงปู่จ้อยนะครับก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ได้รับการถ่ายทอดพุทธคมนะครับจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับก็เป็นอีกเกจิคณาจารย์หนึ่งที่เขาเรียกอะไรลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้คนในพื้นที่ให้ความ ศรัทธานะฮะอยู่อีกจำนวนมากนะครับพระผงของท่านก็พระเครื่องของท่านก็ทำอยู่หลายรุ่นนะครับก็ไปดูในทำเนียบเอาวันนี้ผมไปเขาเรียกอะไรเป็นพระเขี่ยกองนะฮะเจอในกอง แต่ว่าที่แรกก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะครับแต่ว่าดูรูปทรงสวยงามดีก็เลยเก็บมาแล้วมาหาที่เอาเขาเรียก เช่ามาแล้วมาหาวัดเองนะฮะเช่าโดยที่ไม่รู้ว่าพระองค์นี้เป็นที่ไหนเพิ่งหาที่เจอนะครับ ก็เป็นสายหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนั่นแหละฮะนะครับส่วนพุทธคุณนะฮะหลวงพ่อจ้อยเนี่ยคนละจ้อยนะครับ <laughs> หลวงพ่อจ้อยนครสวรรค์มีอยู่2เกจินะครับมีหลวงพ่อจ้อยไอ้วัดพันลานนี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานแล้วก็หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุม ศรีอะไร หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรหรือเนี่ยมันมีอยู่2หลวงปู่จ้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นพระเครื่องของหลวงปู่จ้อยวัดพันลานนะครับวัดพันลานหรือวัดพันล้าน นะฮะก็แล้วแต่จะออกเสียงเนาะวัดพันลานนะครับก็จะสร้างขึ้นรุ่นนี้นะฮะปี2528นะครับ แต่บางข้อมูลก็บอกเป็นปี2529นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหานะได้รวบรวมผง แตกหักของสมเด็จวัดระฆังแล้วบางขุนพรหม มาเป็นส่วนผสมในพระเครื่องชุดนี้ด้วยว่ากันอย่างนั้นนะครับผม ที่เรียกว่าพระบัวเข็มเพราะอะไรนะฮะที่เรียกว่าพระบัวเข็มเพราะอะไรนะฮะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆก่อน นะฮะนี่เห็นไหมฮะด้านล่าง มีเต่ามีปูมีปลา นะฮะแล้วก็ มีดอกบัว มีดอกบัวนะฮะนั่งลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะนี่ เห็นไหม ก็เปรียบเสมือนเป็นพระอุปคุตนั่นแหละฮะหรือพระบัวเข็มที่เรียกกันนะฮะเพราะว่าด้านล่างมีรูปเนี่ย รูปปูรูปเต่า แล้วก็รูปปลา รูปหอยไม่รูปเต่าแล้วก็รูปปลา ก็บอกว่า ก็เปรียบเสมือนเป็นพระเขาเรียกพระอุปคุตที่อยู่ใต้น้ำเนาะเนี่ยฮะเนี่ยนะฮะ ก็เลยเรียกว่าเป็นพิมพ์บัวเข็มพระบัวเข็มนะฮะหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานนะครับปี2528หรือปี2529อันนี้คือเนื้อหานะครับดูเนื้อ เขาบอกมีส่วนผสมของ สมเด็จบางขุนพรหมด้วยนะครับ มีส่วนผสมนี่เห็นไหม ปี28นะครับเนื้อหาดูดีอยู่นะครับผม เนื้อหาดูดีอยู่นะครับนี่เห็นไหม นะครับ มีส่วนผสมของวัดบางขุนพรหม นะครับ ด้านข้าง แบบนี้แบบนี้ ครับนี่ โอเคสวยงามนะครับองค์เล็กๆนะองค์ไม่ใหญ่ ก็ถือว่า น่าบูชาอยู่นะครับ น่าแขวนอยู่นะครับองค์ไม่ใหญ่องค์เล็กๆนะครับผมหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานนะครับก็ เขาเรียกอะไรนะครับ ที่ดังๆของท่านก็จะเป็นมีดหมอนะครับมีดหมอตามเขาเรียกตามสูตรสำเร็จของหลวงพ่อเดิมนะครับท่านก็ เขาเรียกอะไรวัตถุมงคลที่เขาเรียกได้รับความนิยมนะของหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานเนี่ยก็คือมีดหมอนะครับแต่ว่า พระเครื่องนะครับของท่านก็ต่างก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับก็ราคาก็ยังอยู่ที่เขาเรียกอะไรราคายังอยู่ที่หลักร้อยอยู่อย่างพระเครื่องอย่างองค์เนี้ยก็อยู่ที่หลักร้อยอยู่100 200 300ไม่เกินเนี้ยไม่เกิน300นะครับ ก็เป็นราคาที่ยังไม่สูงนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนาะผมก็เพิ่งได้รู้เหมือนกันแหละนะฮะเพิ่งค้นหาเจอนะครับก็คือไม่แทบจะไม่เจอในสารระบบเลยนะครับไม่เจอในหนังไม่เคยเห็นในหนังสือเลยนะที่ผมซื้อหนังสือพระเครื่องมาอ่านดูเนี่ยไม่ค่อยเห็นพระเครื่องของหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานเลยนะครับแล้วก็ ตามสื่อตามการหมุนเวียนในตลาดก็ยังไม่มีใครกล่าวถึงหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานเลยนะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่เขาเรียกอะไรยังถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเนาะก็ยังไม่ได้รับความนิยมกันอย่างกว้างขวางแต่ว่าคณะศิษย์ คณะศิษย์ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ยังเขาเรียกอะไรให้ความเขาเรียกให้ความนิยมนะในวัตถุมงคลของท่านอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยทั่วประเทศก็ยังอาจจะยังไม่มีคนรู้จักเยอะนะครับแต่ว่าเขาว่าก็เป็นพระดีนะครับเป็นพระดีนะฮะเป็นพระที่ สืบทอดนะฮะพุทธคมนะครับมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมเห็นไหม นะฮะใครมีพิมพ์นี้นะฮะเผื่อสงสัยเผื่อไม่รู้ว่าที่ไหนนะฮะ ไปดูบนบ้านนะฮะ เผื่อเจอจะได้เอาไปเขาเรียกอะไรเอาไปเลี่ยมไว้นะฮะจะได้ไม่ มีการสึกหรอของพระนะฮะอันนี้ผมก็จะเลี่ยมไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพศเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับพศก็ปี2528ถึง2529ในการจัดสร้างโดยประมาณนะฮะข้อมูลก็จะมา2ทางประมาณนั้นนะครับผมเห็นไหมฮะ เนื้อหา ที่แรกนึกว่าเป็นพระแจกพระป่าเฉยๆเป็นพระแบบไม่มี เขาเรียกเป็นพระสนามอ่ะเป็นพระที่เขาเรียกทำแจกพระป่าทำแบบ ไม่ได้มีเกจิสร้างแบบวัดก็แบบวัดที่ว่าผมดูเป็นเหมือนแบบวัดสร้างแบบ เขาเรียกไม่มีทหารการปลุกเสกอะไรไม่มีเกจิดีๆปลุกเสกอะไรเงี้ยที่แรกผมมองว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่า เอามาส่องดูเนื้อแล้วเนี่ยนะฮะดูพิมพ์ดูเนื้อจับดูเนื้อแล้วเนี่ยนะฮะผมว่ามันมีความเขาเรียกมีมวลสารมีความ ละเมียดละไมในการจัดสร้างอยู่ ผมก็เลยทำการ เช่ามานะฮะแล้วก็หาที่ไม่เจอเพิ่งหาที่เจอนะฮะเป็นพระลึกลับที่เขี่ยกองมานี่แหละ5 องค์ร้อย <laughs> อันนี้ไปเขี่ยกองมาองค์ละ20 บาทนะฮะ5 องค์ร้อย6 องค์ร้อยด้วยซ้ำแม่งขอไอ้เจ้าของ กองเขาเดี๋ยวเพิ่มนะฮะขอเจ้าของขอกองเขาเพิ่ม อีกนะฮะ7 องค์ร้อย <laughs> นะฮะแต่มันเป็นกอง5 องค์ร้อยแหละแต่ซื้อเขา7 องค์ร้อยนะครับก็ถูกองค์ละ10 กว่าบาท นะครับแต่ว่าหาที่ไม่เจอณขนาดนั้นนะฮะณขณะนั้นผมยังหาที่ไม่เจอเพิ่งได้ ไปหาที่เจอก็เลยนำมารีวิวให้ เขาเรียกอะไรท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันทาง channel ของผมนะครับ เผื่อใครมีแปลกๆแบบผมก็ลองไปดูบนหิ้งพระตัวเองนะครับเผื่อไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนนะฮะอันนี้ก็ได้รู้รับทราบแล้วว่าเป็นของหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานนะครับนครสวรรค์เป็นพระเกจิสายนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อจ้อยก็ดังๆก็มีอยู่สองก็มีอีกจ้อยหนึ่งนะครับเป็นวัดศรีอุทุมพรนะครับหลวงพ่อจ้อยก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรเนี่ย นะฮะก็โด่งดังเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานคนละจ้อยนะครับ คนละหลวงพ่อจ้อยนะครับผมนะครับ ก็เป็นอีกเกจิหนึ่งที่พระเครื่องของเกจิท่านหนึ่งนะที่มาเล่าสู่กันฟัง นะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับผมส่วนพุทธคุณก็ออกไปทางคุ้มครองอยู่แล้วมาเหมือนกับสายของ หลวงพ่อเดิมนะครับพุทธคุณก็ ครอบจักรวาลดีทุกอย่างดีทุกด้านนะครับก็ เด่นๆก็ออกไปทางคุ้มครองนั่นแหละครับผมเรื่องเหนียวเรื่องคงก็ หลวงพ่อเดิมก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วอันดับเขาเรียกอะไรอันดับต้นๆของประเทศ <laughs> คนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะอันนี้ก็เป็นศิษย์ของท่านนะครับสืบทอดพุทธคมมาจากหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อพรหม วัดช่องแค นะครับ ท่านก็หลังจากที่ท่านได้ละสังขารลงเนี่ยนะฮะหลังจากที่ท่านได้ละสังขารลงเนี่ย สังขารของท่านก็ไม่ได้เน่าเปื่อยนะครับ สังขารของ หลวงพ่อจ้อยวัดพันลานเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ เน่าเปื่อยนะครับผมนะครับก็เป็นเขาเรียกอะไรก็เป็นที่ เขาเรียกอะไรอัศจรรย์อยู่เหมือนกันนะครับผมองค์ขนาดเท่ากับพระผงของขวัญนี่แหละครับองค์ไม่ใหญ่นะ องค์ไม่ใหญ่ไว้แขวนแบบ เป็นพระคะแนนอ่ะใครที่ชอบแขวนพระคะแนนนะ อย่างผมก็ไหนเดี๋ยวผมเทียบกับพระคะแนนเดี๋ยวผมเทียบกับพระคะแนนที่ผมแขวนให้ดูให้ นะฮะอ่ะ ผมก็ชอบแขวนเหมือนกันนะพระคะแนนเนี่ยเพราะว่าองค์ไม่ใหญ่ดี องค์เล็กๆเนี่ยฮะ อ่ะแต่ของผมจะเล็กกว่าพระคะแนนของผมจะเล็กกว่า หลวงปู่โตะ ทุกวันนี้ห้อยหลวงปู่โตะ <laughs> นะฮะโอเคอาจจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าพระคะแนนของผมหน่อยแต่ว่าก็อยู่เป็นพิมพ์คะแนนนะฮะของผมมันจะเล็กกว่านะฮะเพราะว่า อันนี้ของผมเล็กกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าใหญ่กว่ากันไม่มากนะฮะใครที่ชอบองค์เล็กๆนะฮะห้อยองค์เล็กๆเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะห้อยองค์เล็กนะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ห้อยเหมือนกันนะครับก็ ห้อยองค์เล็กก็เขาเรียกองค์เล็กนะฮะจิ๋วแต่พุทธคุณก็แจ๋วผมก็ยังชอบเลยห้อยพระองค์เล็กเนี่ยนะฮะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ ห้อยพระองค์เล็กผมว่ามันไม่ค่อยเกะกะนะครับไม่ค่อยเกะกะค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรเบาห้อยแล้วเบาสบายดีนะฮะผมนะครับ นะครับนี่ เนื้อหาส่องดูดีๆนะครับส่องดูดีๆก็จะเนื้อหาเนี่ยสวยงามนะครับผมว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะดูดีมีเสน่ห์นะฮะก็เลยเก็บมา เขี่ยกองมาแหละที่แรกก็ไม่รู้ว่าเป็นของท่านไหนแต่ว่าดูแล้วเป็นเขาเรียกอะไร ศิลปะค่อนข้างที่จะออกแบบสวยงามก็เลยเช่ามานะครับ นะครับ ก็ ราคาก็ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่เผลอๆก็คนก็ยังไม่รู้จักที่กว้างขวางมากนะครับเผลอๆก็อาจจะได้ราคาถูกแบบผมนะฮะแบบองค์ละ10 บาท20 บาทแบบผมนะครับถ้าใครไปเจอในเขาเรียกอะไรในแผงหรือในกองที่ ในแผงหรือในกองที่เขาเรียกเขาขายถูกๆที่คนเขาให้ไปเขี่ยเผื่อไปเขี่ยเจอได้ของถูกแบบผมเนาะก็เลยจะได้แบบจดจำ อะไรรูปแบบ รูปแบบแล้วก็รูปทรงของพระไว้นะครับคล้ายๆผ้าผงของขวัญนั่นแหละฮะนะครับ ก็โอเคครับสำหรับหน้าสะสมนะครับสะสมไว้ เขาเรียกอะไรหลายๆเกจิคณาจารย์นะฮะเอาไว้ส่องดูเล่นเพลินๆหรือเอาไว้เป็น เลี่ยมกรอบให้เป็นเขาเรียกของฝากให้เพื่อนให้ฝูงให้ลูกให้หลานนะครับผมก็ได้นะครับเพราะราคาเป็นเรียกพระดี พระดีราคายังไม่แพงมากนะเป็นราคาถูก พระราคาถูกแล้วก็ เขาเรียกอะไรคุณภาพก็พุทธคุณก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะมีดีแน่นอนนะมีประสบการณ์นะครับในพื้นที่มีประสบการณ์นะครับ ในส่วนของพระเครื่องของหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานนะครับมีประสบการณ์นะครับ นะครับเป็นเกจิดังในพื้นที่ ของจังหวัดนครสวรรค์อีกรูปหนึ่งนะครับผม แบบนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับผม ก็ชมพระเก่าพระใหม่พระลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงง <laughs> ดูไปหลากหลายนะไม่มีอะไรจะดูก็มาดูเล่นๆนะครับช่องผมนะครับมาดูเล่นๆไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะชอบก็เก็บไม่ชอบก็ผ่านก็แค่นั้นเองนะครับผม ชอบสไตล์ผมก็เก็บนะครับผม ชอบก็เก็บนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับเราเช่าพระมาแขวนนะครับไม่ได้เช่าพระมาขาย <laughs> เช่าพระมาแขวนก็เอาราคาถูกเอาราคาถูกพุทธคุณ สูงพระ พุทธคุณสูงราคาถูกนะฮะมาไว้แขวนนี่แหละจะถูกจะแพงก็มีพุทธคุณเท่ากันนะครับเขาเรียกว่าเช่าพระมาแขวนนะครับไม่ได้เช่าพระ มาขายก็เลยไม่เน้นที่ราคาแพงนะครับเน้นที่พุทธคุณ นะครับก็ดูปะปนกันไปนะครับเผื่อที่บ้านมีเผื่อแบบนึกว่า จะหาพระอะไรดีมาแขวนยังนึกไม่ออกนะฮะมาเจอ ดูช่องผมแล้วก็ไปเจอบนหิ้งเจอพอดีก็จะได้ เขาเรียกมีข้อมูลนะครับมีข้อมูลประกอบเล็กๆน้อยๆในการตัดสินใจในการ เลือกพระมา เขาเรียกอะไรมาอาราธนาติดตัวพึ่งพุทธคุณนะครับผม นะครับก็โอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แฟบนี่ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านบายบาย